วันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดนัดจีนยูนานแห่งใหม่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี ทางก่อนที่จะถึงสี่แยกสีบัวเงินนะครับ ที่นี่เปิดวันจันทร์นะครับ ตั้งแต่ตีห้าถึงบ่ายสองโมงครับ โครงการ ซี ดี ซี นะครับ และตรงนี้มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ นี่คือตลาดนัดจีนยูนานนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดที่เปิดใหม่ สินค้านี่ แบบส่วนมากก็เป็น แบบสินค้ามาจากแปลกๆนะครับ ของจีนบ้าง จีนไทย ใหญ่พอสมควรเลยครับ
三十，要一把吗？
ขายคนขายก็พูดจีนด้วย นั่น ไม่รู้ที่คนไทยหรือคนจีน
它已经熟了，它是这个，它纯纯纯的用油慢慢的煎哦，就差不多煎四五个小时，它是慢慢的煎的，洗干净，它是野生的嘛，洗干净，它把它撕碎之后，慢慢的用油炸的，慢慢的炸出来，它才留得久，七百二，
七百块钱，
它都是一样的，姐姐，你看，都是一样的。
เดินไปเป็นล็อกๆอ่ะ จะเดินไปล็อกนี้ก่อนเราโค้งมาเอง แกงอ่อมจิ้มตรงนี้ด้วย
ได้ดูได้นะคะ
นี่เขาสวนนะ เข้านี่ยังมีเลย กิโลสองร้อยแปดสิบ แผงละร้อย ซุปหางวัว น้ำพริกนะ
สลาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องโตเป็นนั่งกิน
อ๋อผัก ผักเหี่ยวกินไม่ได้ ขามป้อมจะได้ปะ น่ากินนะขามป้อม
เอาอ่ะ
จะได้
มี
ปลาฮอกเผากิน
ปลาโอ้ น้ำเต้าหู้
น่ากินเนาะ
อยากลองอยากลอง
อันนี้ซื้อนี่กินนี่เลย
โต๊ะนั่งแต่ว่าโต๊ะนั่ง
ว่างเลย
ให้เขาม่วนอยู่แล้วว่ะ ว่ะ
ซื้อใส่ถุงไป
อืม เอาอ่ะ รับอะไรดีคะ เป็ดก็มีไก่ก็มีนะพี่
ไป เอาตลาดเช้า กินหลากบัวเลยนะ
哪个是挺可以，感觉哪个都不漂亮。
บ๊วยปรุงรสเหมือน
เท่าไหร่เรากงไหนไหมขึ้นมา นี่ค่านะ 这里会坏吗？
你吃的时候给它两头缠。
我就来这一根儿，你想想它坏了没有？
不会的，
我ธรรมชาตินะคะเราไม่ได้ใส่อะไร 哎，你要拍照吗？
แล้วมันเติมอะไรบ้างคะเนี่ย
โอเคร้อยห้าสิบบาท สี่สิบตอนหกสิบ
เติมก่อน
อันนี้อะไร นี่เกลือเหรอ
เกลือค่ะ สีชมพูค่ะ อย่างก็
看不到你是不是坐下来了？啊，看到你了，看到你了。
จะได้ครับ
สี่สิบบาทจ้า
ใส่ใส่พริก
พริกจะพริกใส่เลยเนาะ
อ๋อ ใส่เลยครับ
เอาแซ่บๆกัน
เอาแซ่บๆ ครับ
ขอบคุณเจ้า
แซ่บแน่ น้ำฟรีอยู่เดียว
ซื้อขวดแล้วก้า
น้ำขวดนะครับ
หยิบได้เลยค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้อง
ล้างไม่ทันเอาด้วยกันเนาะ ปล่อยล้างไม่ทัน
ของแปลกๆเยอะเลย
แต่สำหรับที่นี่นะคะเราก็เปิดให้บริการทุกวันจันทร์แต่สำหรับเดือนหน้าค่ะคุณขาเดือนหน้าเดือนตุลาคมนี้เราจะเริ่มเปิดให้บริการวันพฤหัสแล้วนะคะพฤหัสแรกค่ะวันพฤหัสที่ เก้า ตุลาคมนี้ค่ะแนะนำให้ทุกท่านนะคะสามารถมาเลือกซื้อสินค้ามาช้อปปิ้งกันได้นะคะพ่อค้าแม่ค้าล้นหลามอย่างแน่นอนเดินเลือกซื้อของสนุกมากพ่อค้าแม่ค้าเยอะลูกค้าเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อของสนุกสนานมากมายเลย อย่างบางท่านเนี่ยเห็นเดินเลือกซื้อสินค้าพกรถเข็นกันมาด้วยเนี่ยแสดงว่าโหเดินสะดวก เข็นรถเข็นสบาย รวมไปถึงนะที่จอดรถก็มีเยอะมากๆเลยสำหรับท่านไหนนะที่สนอกสนใจค่ะคุณคะที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่ตีห้าเลยกันทีเดียวค่ะเช้ามากและที่สำคัญเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็คือมา standby รออยู่แล้วนะคะไม่ไกลไม่ไกลอยู่ตรงนี้ที่โครงการ ซี บี ซี ค่ะ มีสินค้ามากมายหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผักสดผลไม้สดนะคะ ที่เราส่งตรงลงมาจากดอยเลย ไม่ผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลางอย่างแน่นอนคุณขาอันนี้พ่อค้าแม่ค้าจากดอยลงมาเอง ราคาดี ราคาน่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผักสดผลไม้สดค่ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของเนื้อแพะ เนื้อสัตว์เนื้อวัวจากฟาร์มออร์แกนิกกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีทั้งเนื้อไก่ค่ะ หรือว่าจะเป็นอาหารทะเลนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของปลากระพงกุ้งจาระเม็ดปลาหมึกนะคะ แล้วก็อื่นอีกมากมายสำหรับท่านไหนที่อยากได้เนื้อสัตว์วันนี้เราบอกเลยว่าที่นี่มีครบครันมาก จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อต่างๆนะคะ
ดีโอ้ ไหนฮะมี
วันนี้ครบค่ะไม่
มีนั่งบดจะล้ำอ่ะ
แน่นอน ตลาดนัดยูนานของเราค่ะอยู่ในโครงการ ซี บี ซี นะคะ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายจอดรถได้หลายร้อย
ว่าสมองมัน
ที่กัน
หรือเปล่า
ไปดูหรือเอา
อ๋อ
เหมา
嗯，
这个小
放点冰啊！来，放点冰保鲜。谢谢，
好
好的，谢谢。好，红海一个四块，好的，软的是吗？软的，
来了样。
这个是你的吗？这个不是啊，这块四十八。
หากินยาก โอ้โหสด
那个两百块，两百，一公斤。
ไปดิติ๊กเลย แปดสิบบาท
อ๋อ煮熟的是吧？嗯。อันนี้หนึ่งโลห้าแปดสิบบาท เอาไหนเอาอะไร
แปดสิบ ยังได้เกียกิน
ใช่ปะ
จิ้งงัวมากล้ากิน
เอาสามโล
อันนี้ค่ะ สามโลร้อย
เอาลูกใหญ่ๆสวย
นี่ ยุ่มยุ่มเลย ไม้อีมันชัดเลย
มันอยู่ในนี่ค่ะอันเดียวกัน เงาะไม่แตกนะเงาะไม่แตกจ้ะ เอาอย่างดีค่ะเอาปิ๊กมาใหม่ละค่ะ
ปิ้งมาใหม่คนก็ยังหลายเหมือนเดิม
อ้าว เลือกเลยค่ะ
เอาแบบสุกละโลเหรอ
สุกสุกสุกห้องสุกห้อง
กินได้แบบกินได้
ที่ถ้าสั่งไว้ก่อน
อันนี้โลเท่าไหร่
อันนี้โลละสามห้า สามโล เราจะกินได้ก็กินได้
อันนี้ค่ะ
แพ็ค
อันนี้เท่าไหร่คะ
แพ็คนี่ห้าสิบจ้ะ
จังค่ะที่เราแบบ ซื้อที่มันแบบสุกไปนะจ๊ะแล้วไปลากไว้สุก มันดำดำแล้วก็กินมาได้เลยแต่อยากซื้อเป็นลาก
แต่แฮทนี่มันต้องดำแฮทนี่มันจะดำ
อันนี้กินได้เหรอ
กินได้
กินได้เลย
มีซุปกินอันนี้มันผูกกินได้ละ อันนี้มันผูกกินได้มันอ่อนกล้องละ ถ้าที่นี่ถ้าเสียอาทิตย์หน้ามามาบอกคืนฮือคืนฮือได้ อันนี้โลนึงก็ค่ะ
ย่างไปเลย อันนี้มาไหนวันไหนกิน
อันนี้วันพุธได้ค่ะ วันพุธได้ วันพุธกับวันฮือทยอยกิน ทยอยกินนะคะ เดี๋ยวจะเอาทยอยกิน
กองแล้วก็พดในเก่าหรอก
เออหมดไว ว่าจะมากินก็หน่อย ไม่ครบเครื่อง อืม เสียดายอุตส่าห์มาจะมากินก็หน่อย
มาเช้าหน่อยนะคะ
โอ้ยอันนี้ว่า มาจะมาบ่ายอยู่น่ะ
สั่งไว้เขาหน้า
แม่อยากจะกินนี่แหละ
老板娘，
你好，今天要什么？要几包？
要要白面的，不要甜的。
啊，对，
要两包。
要两包。
你放着我等会儿来拿。
好的。
มันโถ
还有几包啊？
还有，里面还有。
哦，还有。
是那个是原味，这这个是
这个原味
是奶味的，原味的。อันนี้เพิ่นเอาเอาเปิดตากมาแล้วไอ้เพิ่นเอาเนี่ยเนี่ยบนเนี่ย แล้วมันเค็มมา
三百五十那个盘。
อ่ะได้ป่ะ
แปดสิบเจ็ด สองร้อยสิบบาทจ้าสามหนึ่งศูนย์
ไป จอดรถได้เป็นพันคันเลยครับเนี่ย